เอาน้ำกันไหม น้อง นี่นี่หันหน้ามามองแม่ก่อนเร็ว เร็ว อืม ไหนดูจมูกดิ เฮ้ยจมูกโด่งว่ะ จมูกโด่งอ่ะ งูเป็นสันเลย อุ้ย อือหือ ดั้งโด่งเฉียบมากอ่ะ อืมมันสั่นเลยดู จมูกเรียวยาว โอเพนมากอ่ะลูก หมายถึงรูจมูกนะ อืม อือหือ อ้ออือหือ ปากดูเป็นกระจับอกคางมีสองชั้นน่ะ เอามันเลิศที่สุดน่ะ มันเลิศเลิศคิ้วโกง เอออะดู อะดูดิ ดู ดูดู ปากจู นี่รักใครให้ทำปากจูนะ ปากจูตาเหล อ๋อเหลไปไหนเนี่ยแลบลิ้นด้วย โอ้ยคิ้วมากอ่ะ อืมเครียดอีกแล้วเครียดอีกแล้ว เครียดอีก ตกลงจะหาวหรือจะไม่หาว ทำไมลูกฉันมันขี้เหร่จังวะ ฮะ ขี้เหร่จังวะ ลูกสาวแม่ทำไมมันขี้เหร่จังวะ อะ โอ้ แลบลิ้นโชว์ด้วยเนาะ